สวัสดีค่ะ พบกับโบโปรดี แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะโบก็มีรถอีโคคาร์นะคะ มาแนะนำ1คันนะคะ เป็นในส่วนของตัว Ativ 1.2 High นะคะ ปี 2019 ค่ะ ราคาป้ายแดงเสนออยู่ที่ 649,000 บาทค่ะ ส่วนมือ 2 ของเรานั้นอยู่เพียง 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่างวดอยู่ที่ 6,617 บาทนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ เลขไมล์ใช้ไปแล้วที่ 24,619 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Ativ ตัวท็อปนะคะ ปี 2019 นะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะไฟคู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์เลนฮาโลเจนค่ะ พร้อมไฟดี LED Light Guiding นะคะ ส่วนไฟ LED Daytime Running Light นะคะ ที่อยู่กันชนหน้านะคะนี่ ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ แม็กแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ขอบ 15 ค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ มือเปิดโครเมียมค่ะ รุ่นนี้นะคะรองรับน้ำมันนะคะ ตั้งแต่ E20 นะคะโซฮอล์91 และโซฮอล์95 ค่ะ เบนซินแท้ เบนซินล้วนก็ได้นะคะ ช่องสัมภาระท้ายค่ะ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ถึง 4 ใบเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ชุดอุปกรณ์ปะลมยางฉุกเฉินค่ะ กล้องมองหลังค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี่นะคะครีบฉลามค่ะ ด้านบนนะคะ ตัวรับสัญญาณค่ะ shark fin นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ภายในนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ กุญแจนะคะ ปุ่มกด Push Start นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มือเปิดประตูภายนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมแผงประตูด้านข้างทั้ง 4 บานหุ้มด้วยหนังนะคะ หัวเกียร์กันนะคะ หัวเกียร์ หุ้มด้วยหนังเช่นกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังรถนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ เป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ 6.7 นิ้วนะคะ ตัวนี้ เห็นด้านในนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จปลั๊กนะคะ 12 โวลต์นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวถังนิรภัยนะคะแล้วก็มีระบบ central lock นะคะสัญญาณการขโมยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ระบบป้องกันการโจรกรรม TDS นะคะ แล้วก็พวงมาลัยยุบตัวได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ไซส์เล็กนะคะ ประหยัดน้ำมันขั้นสุดนะคะ ก็ แนะนำนะคะเจ้า Ativ นะคะ 1.2 High ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ลูกค้านะคะรายได้เพียง 13,000 นะคะ ออกได้นะคะ ส่งสูงสุดได้ถึง 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะแคมเปญดีๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ที่สำคัญนะคะ สามารถกู้เกินมีเงินกลับได้ด้วยนะคะ สนใจรถมือสองรถใช้แล้วนะคะโตโยต้าชัวร์สมิธไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ครั้งหน้านะคะจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้ที่เพจ Facebook TikTok รถมือ2 โตโยต้าชัวร์สมุทรปราการด้วยนะคะ ครั้งนี้โบไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ